สวัสดีจ้าวันนี้วันเสาร์สิบห้าเนาะค่ะเพื่อนๆไปเพ่นนี่มาหลังจากหาเห็ดนะจ๊ะ เนี่ยหนึ่งยูโรเจ็ดสิบเซนต์นะจ๊ะมาม่า มาม่าห้าซอง รสไก่ รสต้มยำรสกุ้งเนาะค่ะ original เขา ชอบรสต้มยำมากกว่าเนาะจ้ะเอาสามซองหนึ่งสองสามแล้วก็ไก่รสหนึ่งเนาะค่ะ นี่จ้ะ แพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่งอ้อยเจ็ดสิบเซนต์เนาะจ้ะอันนี้ก็ สามยูโรหกสิบเก้าหมู มันหมูค่ะมะม่วงก็แปดสิบแปดนมก็โอเคลดแดงก็ลดราคา อันนี้ก็ลดราคาสองยูโรอันนี้ก็ไอศครีม เดี๋ยวจะเฝ้ารีบเอาไป แช่ตู้เย็นเนาะค่ะนี่จ้ะประมาณนี้วันนี้ก็มาซื้อแค่นี้แหละค่ะ ก็โอเค เนาะเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้ประมาณนี้แหละค่ะเนาะเดี๋ยวกำลังจะต้มน้ำกินมาม่าเนาะจะอันเก่าเนาะจะมาม่าต้มยำรสเกาหลีเผ็ดคูณสองเนาะจ้ะวันนี้ก็ยังไม่ได้ทำกับข้าวกิน วิดีโอเลยเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้า จ้ะ มาม่าต้มยำ ตุนไว้จ้าตุนไว้จ้าแล้วก็ซื้อน้ำด้วย นี่จ้าเพื่อน ก็มารีวิวอาหารแห้ง หมูเนาะหมูสามชั้นจ้ะ ขนาดนี้ก็แพงขนาดสามยูโรขนาดลดราคาเนาะจ้ะนี่จ้ะ มันแบบผสมพริกเนาะค่ะจะหั่นแล้วก็เอามาใส่มาม่าเนาะจ้ะ แบ่งใส่หรือไงคอยดูก่อนหรือใส่ทำกินมาม่าต่างหาก หรือว่ายังไงคอยดูก่อนจ้ะอันนี้ก็ต้มยำ ซื้อมาแบบรสกุ้งพร้อมซื้อกุ้งมาจากที่ทำงานกุ้งสดเนาะจ้ะ แล้วเอากุ้งมา แล้วก็มาล้างต้มน้ำให้สะอาดแล้วก็ใส่ลงไปในกี่เนาะจ้ะแล้วก็มีไก่ เราก็ซื้อน่องไก่มาใส่ต้มเนาะกินจ้ะมีรสเป็ดด้วยจ้ะแต่เราไม่กินเป็ดเนาะจ้ะเนื้อวัวเป็ดยังไงไม่กินเป็ดไม่กินเพราะว่าเป็นริดสีดวงจมูกเนาะค่ะแล้ววัวก็ไม่กิน เพราะว่ายังไงบอกไม่ถูกจ้ะ กินแล้วก็กินได้อยู่จ้ะเพื่อนยังนมยังกันนี่คือกันของวัวนี่กินได้จ้ะแต่ว่ากินไม่ไม่ได้เยอะ กินแล้วก็ออกคืนจะเป็นเพื่อนไม่รู้เป็นอะไรนะกินเนื้อวัวเนี่ยฉันจะพุ่งออกจวกเลยจ้ะถ้าใครกินเขาอยู่ขออภัยด้วยจ้ะเพราะว่าพูดให้ฟังเฉยๆเนาะค่ะ ไก่กินได้เป็ดกินไม่ได้วัวกินไม่ได้หมูปลากินได้จ้ะเนาะ โอเค วันนี้ก็มารีวิวอาหารแค่นี้จ้ะเดี๋ยวรีบเอาอันไอศครีมไปแช่ก่อนเดี๋ยวเขาจะเป็นน้ำเนาะค่ะอันนี้ก็อักทิเมียจ้ะ เป็นรสเอ่อ รสมะม่วงแล้วก็รสขมิ้นเนาะจ้ะนี่จ้ะ แล้วก็ลูกอะไรเนี่ย เนี่ย mango คุม คัวคุมมา and กี โกจีอะไรภาษาเขาเนี่ยไม่รู้ตัวนี้หรือเปล่าหรือว่าตัวนี้เนี่ยตัวนี้คือเม็ดพริกนี่นะจ๊ะ ของอาหารของผลไม้จีนหรือเปล่าไม่รู้เราก็ไม่รู้จ้ะเนาะเนี่ยมังโก แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้แล้วแต่เนี่ยสามอย่างนี่แต่ไม่รู้มันชื่อตัวไอ ขมิ้นนี่ภาษาอังกฤษฉันก็บ่รู้ตัวนี้หรือตัวนี้ก็บ่รู้แล้วจ้ะอาจจะตัวนี้แหละเนาะครุมา <laughs> อักทิเมียเนาะค่ะโอเค ก็แค่นั้นแหละค่ะเพื่อนมารีวิวเนาะโอเคจ้าขอตัวไปทะเลจ้าพักพักผ่อนเนาะค่ะทำกินก่อนเนาะมามาเนาะจ้าสวัสดีค่ะ